สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น part ท้ายสุดของ Resident Evil Village แล้วละครับ ถ้าผมไม่เกิดไปคิดไอเดียอะไรออกเพิ่มเติมในตอนหลังนะ ซึ่งเนื้อหาที่ผมจะสรุปให้นั้นมีเป้าหมายเพื่อการสรุปปมปัญหาและประเด็นในเรื่องที่ยังไม่มีคำตอบในตอนนี้ทว่าความสำคัญก็คือมันอาจจะใช้ต่อยอดไปสู่ Resident Evil ในภาคต่อๆไป หรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนขยายนั่นเองครับ เอาละปมเนื้อเรื่องเหล่านั้นมีอะไรบ้างมาลองดูกัน ข้อที่ หนึ่ง ผู้ก่อตั้งทั้ง สี่ ต้องบอกว่าเมื่อเล่นจบสิ่งหนึ่งที่ตัวเกมแตะมันน้อยมากๆเลยก็คือประวัติเบื้องหลังของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ ก่อนที่มิรันดาจะเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะรูปปั้นขนาดใหญ่ของ สี่ ผู้ก่อตั้ง หรือว่าราชาทั้ง สี่ ที่บริเวณลานประกอบพิธีกรรม ซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากภาพ concept art คำบรรยายนั้นก็ได้บอกบทบาทหน้าที่ของคนทั้ง สี่ เอาไว้ว่า นอกจากจะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาแล้ว พวกเขายังทำหน้าที่ปกป้องถ้วยของยักษ์ที่ใช้ประกอบร่างโรสขึ้นมาใหม่อีกด้วยฉะนั้นสิ่งที่ผมแน่ใจได้อย่างหนึ่งก็คือพวกเขาอาจจะรู้เรื่องเมกาไมซีสที่ซ่อนอยู่ แล้วก็รู้ถึงอันตรายของพวกมันก็เลยพยายามสร้างกลไกต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าถึงรากเหง้าของเชื้อราตัวนี้ครับ หรือว่าจะเป็นหลักฐานที่มีบันทึกช่วงประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าหมู่บ้านนั้นมีอยู่ตั้งแต่ในยุคสมัยของอัศวินนักรบ แล้วก็การต่อสู้กำจัดพวกนอกรีต ซึ่งในตอนนั้นเอกสารก็ระบุชัดเจนว่ารูปปั้นทั้งสี่นั้นถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ผมจึงเชื่อว่า Resident Evil ได้ทิ้งปมเรื่องนี้เอาไว้ เพื่อให้เราได้ค้นหาคำตอบกันต่อในภาคต่อๆไปอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องที่มีการพูดถึงสองครั้งนะครับจากบันทึกของมิรันดาเองกับบันทึกที่เจอในโรงฆ่าสัตว์นั่นก็คือถ้ำที่มิรันดากับสเปนเซอร์พบเจอถ้ำที่มีตราสัญลักษณ์ของ Umbrella ที่สเปนเซอร์ไปใช้เป็นโลโก้บริษัทคือผมเล่นจบแล้วก็ยังไม่เคยเจอพิกัดดังกล่าวเลยนั่นเอง ปมปัญหาที่สองก็คือครอบครัววินเทอร์ครับคุณผู้ชมที่ได้เห็นฉากจบไปแล้วก็คงสงสัยเหมือนกันหมดรวมถึงผมเองด้วยว่าสุดท้ายแล้วอีธานตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาจะกลับมาในฉากนั้นจริงๆแต่มันก็มีความย้อนแย้งอีกตรงที่ทำไมเขาถึงกลับมาตอนที่โรสโตเป็นผู้ใหญ่ระยะเวลาในการซ่อมแซมร่างของตนเองมันนานขนาดนั้นเลยหรือเปล่าแล้วไหนจะเป็นผ้าพันแผลที่มือที่ยังมีอยู่อีกคือถ้ามันผ่านไปหลายปีจริงๆผ้าอันนี้ก็น่าจะแกะออกไปได้แล้วมั้งหรือว่าจะเป็นบทบาทของมีอาที่เมื่อหนีออกมาจากหมู่บ้านได้แล้วนะครับเราก็เดาได้แค่ว่าเธอจะเป็นผู้เลี้ยงดูโรสเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต่อไปทางนี้มีอาแม้จะปราศจากเชื้อโมแล้วนะครับจากคำยืนยันภายในบันทึกของโซอี้แต่ว่าเธอก็คงจะมีบทบาทบางอย่างรออยู่แน่นอน ข้อที่สามโรสเกี่ยวกับเด็กน้อยคนนี้ประเด็นใหญ่ที่สุดก็คงจะไม่พ้นพลังที่เธอมีครับเพราะเธอน่าจะเป็นมนุษย์ที่หลงเหลือเพียงหนึ่งเดียวที่ยังมีโอกาสในการเชื่อมโยงกับ Megamycete ได้นั่นหมายถึง Megamycete Record ที่บันทึกข้อมูลสำคัญหลายๆอย่างเอาไว้นะครับรวมไปถึงตัวตนของอีธานเอเวอรีนหรือแม้แต่มิรันดาที่ยังอยู่ในนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผมสงสัยมากกว่าก็คืออายุของเธอครับ เพราะว่าโรสใน Village นั้นอายุแค่ หก เดือนเท่านั้น ซึ่งพอกลับมาดูในฉาก End Credit เด็กน้อยก็น่าจะอยู่ในวัยไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด หรือว่า สิบแปด ปีแน่ๆ โดยผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในวิดีโอประวัติมิรันดาว่า หรือว่าโรสจะมีปัญหาแบบเดียวกับเอเวอรีนหรือเปล่าที่โตไวกว่าปกติทว่าคำตอบเกี่ยวกับการชราภาพอย่างรวดเร็วของเด็กสาวก็ได้รับคำอธิบายจากบันทึกของโซอี้ด้วยเช่นกันว่า เด็กน้อยนั้นมีข้อบกพร่องทางโครโมโซมนะครับที่ทำให้เซลล์ของเธอสร้างตัวขึ้นใหม่ในอัตราเร่งจนทำให้เธอแก่และก็ตายเร็วทีนี้ถ้าเรากลับมามองที่ตัวโรสมิรันดานั้นก็ได้ย้ำชัดเจนนะครับว่าโรสคือ perfect vessel ของเอวา ฉะนั้นมันก็เป็นไปได้สูงที่โรสจะเติบโตด้วยความเร็วของมนุษย์ปกติก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูง โดยสรุปแล้วผมจึงเชื่อว่าอายุที่แท้จริงของโรสจะเป็นตัวตั้งต้นเรื่องราวของ Resident Evil ในเฟสต่อไปอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ สี่ คริส เรดฟิลด์หนึ่งในพระเอกของเราจากเจเนอเรชันแรกของเกมนั้นรอดชีวิตมาได้อีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะตัดขาดจาก บี เอส เอ เอ แล้วก็เป็นไปได้แม้จะไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร ทว่าการกระทำของเขาก็ดูเหมือนจะไปขัดต่อคำสั่งของต้นสังกัดของตัวเอง ทั้งการเอาหน่วยฮาวูฟมาร่วมปฏิบัติการในภารกิจล่าสุด การพยายามสืบหาความลับภายในองค์กร และเขาอาจจะเป็นคนที่ส่งจดหมายให้กับโซอี้จนทำให้หญิงสาวรู้ว่ามีอากับอีธานยังไม่ตาย รวมถึงความลับที่ บี เอส เอ เอ ปิดบังเรื่องเอเวอรีนและก็การปล่อยข่าวปลอมให้กับสื่อในเหตุการณ์ครอบครัวเบเกอร์อีกด้วย ผมจึงมั่นใจว่าคริสจะมีบทบาทของตัวเองต่อไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โดยเฉพาะการต่อกรกับองค์กรใหญ่ๆอย่าง บี เอส เอ เอ หรือแม้แต่บริษัทค้าอาวุธชีวภาพอย่าง The Connection นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ ห้า บี เอส เอ เอ แม้ว่าจะเป็นองค์กรระดับนานาชาติที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อควบคุมดูแล และจัดการเกี่ยวกับการใช้อาวุธชีวภาพ แต่เราก็ได้เห็นแล้วว่าพวกเขากลับใช้ Bioweapon ในการพัฒนาหน่วยทหารของตนเองขึ้นมาครับ เพื่อใช้ในปฏิบัติการเสี่ยงตายต่างๆ ซึ่งเหตุผลที่ทำแบบนั้นผมเดาว่า บี เอส เอ เอ อาจจะต้องการลดความเสี่ยงของทหารที่ต้องสูญเสียในระหว่างปฏิบัติภารกิจ อีกทั้งถ้าพวกเขาส่งหน่วยรบที่มีเชื้อไปเจอกับกองกำลังในลักษณะเดียวกัน ผลกระทบต่อการติดเชื้อกลับจนกลายเป็นซอมบี้แบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นผ่านๆมาจะน้อยลง หรือไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นความเชื่อว่าถ้าส่งหน่วยรบพวกนี้ออกไปพอไม่ติดเชื้อระหว่างทำภารกิจ โอกาสที่ mission นั้นจะสำเร็จก็จะมีสูงตามไปด้วย ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั้นดูเหมือนว่าองค์กรที่เคยปกป้องโลกกำลังผันแปรเป็นวายร้าย ส่วนองค์กรที่เคยทำเรื่องแย่ๆก็กลับใจมาแก้ปัญหาที่พวกเขาเคยทำมาอย่าง Umbrella ที่เปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีน้ำเงินแล้วนั่นเองทีนี้ถ้าคิดถึงบริษัทดีๆที่มีสีน้ำเงินแล้วก็จะไม่ให้คิดถึง Advice ได้ยังไงล่ะครับ กับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ ห้า เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ หรือจะใช้บริการ สาม ดี ที่ติดต่อไปสั่งซื้อกับพนักงานที่สาขาใกล้บ้านเขาก็จะมาส่งให้ถึงบ้านคุณผู้ชมเลยนะครับ ในทางกลับกันนะครับจะสั่งไว้ก่อนแล้วค่อย drive thru ไปรับหน้าร้านก็ได้ และท้ายสุดก็คือดีๆนะครับที่ Advice จะส่งพนักงานมารับส่งของเคลมให้ถึงบ้านอีกด้วย ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ นอกจากนั้นนะครับถ้าแสงสีฟ้าจากหน้าจอมันจ้าเกินไปก็ต้องมีตัวช่วยอย่างแว่น Ophtus แว่นที่ประกอบด้วยเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้า ส่งผลให้เราสามารถจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นครับ ตัวแว่นยังช่วยลดอาการสายตาเมื่อยล้า อีกทั้งแว่นยังมีความเบาบางแต่แข็งแรงทนทาน คุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อไปสอบถามที่ Facebook ของ Ophtus ได้เลยนะ ที่สำคัญใช้โค้ด The Moof ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะครับ เอาล่ะมาต่อกันที่ปมปัญหาที่ หก หรือ Connection องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ระบุในบันทึกของโซอี้อีกเช่นกันว่า พวกมันไม่มีฐานที่มั่นที่แน่นอน แต่ว่าบทบาทหลักจะอยู่ในยุโรปตะวันออกเพื่อสร้างและก็ขายอาวุธชีวภาพ ทั้งนี้ The Connection นั้นก่อตั้งโดยแบรนดอนเบลลี่มือขวาของสเปนเซอร์ทว่าด้วยความบาดหมางกับเรื่องวิสัยทัศน์ก็เลยทำให้แบรนดอนแยกทางออกมาทำบริษัทของตัวเอง โดยใช้เส้นสายระหว่างการทำงานเป็นผอ.ศูนย์วิจัยอัมเบรล่าในแอฟริกาเพื่อขยายสาขาและก็ก่อตั้ง The Connection ขึ้นมาในที่สุด ซึ่งก็แปลว่าหมอนี่อาจจะเป็นบอสให้เราได้เผชิญหน้าต่อสู้กันในภาคต่อๆไปแน่นอนครับ ปมปัญหาข้อที่ เจ็ด The Duke อย่างที่ได้วิเคราะห์ไปนะครับว่า The Duke นั้นอาจจะไม่ใช่คนปกติธรรมดาทั่วไป และเขาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีพลังของมิวทาเมซิสอีกคนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ก็ต้องบอกว่า The Duke แม้จะไม่ใช่พระเอก แต่ว่าการมาของเขาก็ได้สร้างฐาน เอฟ ซี ของตนเองไว้เยอะพอสมควร ผมจึงมองว่าน้าแกน่าจะกลับมาแน่ๆ แล้วก็คงจะมีบทบาทสำคัญบางอย่างไม่แพ้เรื่องราวใน Village แน่นอนเอาละครับ และปมปัญหาข้อสุดท้ายข้อที่ แปด ก็คือเอดา เอดานั้นเคยจะมาปรากฏตัวในเกมในฐานะผู้ที่ช่วยเหลืออีธานครับทว่าบทบาทของเธอก็โดนตัดออกไป แต่ผมก็กลับรู้สึกว่าการที่เธอเป็นหนึ่งในไอเดียที่จะเอามาเชื่อมโยงเนื้อเรื่อง ผมจึงคิดว่าแคปคอมอาจจะยังเก็บไอเดียนี้เอาไว้เพื่อรอความเหมาะสมว่าจะส่งเธอเข้ามาในตอนไหนมากกว่า แน่นอนว่าหนึ่งในไอเดียนั้นก็คือผมคิดว่าถ้าอีธานรอดมาได้ในตอนจบจริงๆ แทนที่หญิงสาวจะเป็นคนช่วยพระเอกคนนี้ในฉากพิพากษา แต่เธออาจจะโดนปรับบทให้มาเป็นคนที่ช่วยอีธานในฉากจบก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้ครับ ท้ายสุดคุณผู้ชมที่อยากดูวิดีโอรวมอาวุธทดสอบว่าอันไหนแรงกว่ากัน ภาคนี้ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ เพราะว่าปลดล็อกยังไม่ครบเลย แต่ผมก็ฝากเนจาก Watercat Channel ให้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ยังไงก็แวะไปดูไปให้กำลังใจได้นะ ท้ายวิดีโอนี้ก็จะมีไฮไลท์บางช่วงบางตอนมาแปะให้ดูด้วย เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
เออ โอ้โห คุณแม่ยังชะงักอะ
เอ๊ะ